นินจา สวยสวย
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผมนนเน่นะครับ นี่ก็พิโร่ Master of Arms นะคนในโหมด CM นะฮะเล่นเป็น carry นะ
ข่วยค่า
กลัวโดนมันดึงว่ะ
ไอ้เหี้ย
โทษดึงได้ปะดึงไม่ได้ผมดึงได้ <laughs> ตีไกลตีฮะ
กูเอาเวลละ
มีด้วงด้วยนะเกมนี้ ทันปะไอ้โทษทันปะ แต่ตวง รีบเข้าแล้ว เฮ้ยมันเหมือนมันจะดึงเลยอ่ะ เอ้ยมันฮ่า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 ใส่คิดว่ามันหัวเราะใส่ผมปะ
ไปล่างนะไปล่าง ล่างนะ ได้รุนจริง
มันซื้อหวานฟ้ามาปักตรงไหนวะ
หลุนล่างหลุนจริง
ดึงไปแล้วไม่โดน
ตัดแล้วตัดแล้วไปตัดแล้ว
ด้วงใช่ไหม
ระวังนะรุนอะไรไม่รู้นะ
เออหกด้วย
นั่นไง
มาละด้วงมาละ ดูแยกล่างว่ะ
มีล่าง
มันอยู่ในเนี้ยมันอยู่ในเนี้ยมันอยู่ในเนี้ย
อีลูชันอีลู
รอได้ไหมกูอัพลง
ต้นไม้
ตีอันตีอันตี
สวย เฮียนินจาชิวว่ะ2-0
กูไม่รู้มันโดนโซโล่อะ
เออเต่าโดนนะ
มึงเข้าใจใช่ไหม
เฮ้ยมันจะดึง
เหมือนสวิตเบดเลย
<laughs> จะเบรกกับเต่าอ่ะ
เออ คือมันแบบโมเมนต์เดียวกันเลย
อีกแล้วอะคลิปกล้องนี้อีกแล้วอะ
อีกแล้วอ่ะ
เอ้ยไอ ผมเห็นวอร์ดฟ้าไม่รู้มันปักตรงไหนอะหาไม่เจอ
มันจะดึงผมปะ
ทำเหี้ยมันอย่าหิวน้อง
สวนนะสวน
น่าจะวอร์ดหน้าป้อมวะ ตอนนี้ละมั้ง
เออ
เช็ควอร์ด
ไม่เป็นไรเรื่อยๆเดี๋ยวผมเข้าไป skill 2ฟาร์ม เอ้ยเขาตันแล้ว มานี่กระทศมี ulti อยู่ โอ้แต่พิษแรงจัดแต่เลี้ยงได้หนึ่งนะ แต่ปองกำลังมาทันป่ะตันให้มันหนึ่งไปดิ
ไกลไป
หมด
กันเลดกดเห็น
หกยังวะหกแล้วเตรียมตัวล่อหน้ากูแล้วเด้
คิดว่ามีติปะเพราะมันมีแยกล่างนี่หว่า
Defend your buildings, damn it!
ศัตรูหายไป
เต่าเกี่ยวให้ก่อนได้ไหม
เจ็ดเลยวะ
ฮ่าฮ่า เด็กๆไปน้อง
กูดูหายนะ
ศัตรูหายไป
อุ้ยเกือบ
กลับกลาง
ผมไม่รู้ว่าดูอยู่ไหมไอ้โทษ อ๋ออยู่
อยู่ เลย
อ้อมหลัง
ระวังกันไอ้เพชรเสด็จลงล่างนะเพชรเสด็จลงล่าง
ป้องกันสิ่งก่อสร้างนี้
ต้องมาอีกว่ะถ้ามันสามอะ
กูไม่มีวาร์ปนะ
แต่ผมลืมเช็ควอร์ดมันเมื่อกี้มันมีเปล่า
หลังป้อมมาเหรอ
ไม่เลยไปบน
ตอนผมไปซ้อมบนนะเคโทษ อ๋อมันไม่ได้เล่นต่อแล้ววะ
เอ้ยไม่โดนไอ้ที่วิ่งไวอย่างวะ
บิน
กันเลดหายนะโดนดึง
เข้าปะทะตรงนี้
กันเลดวาร์ปกันเลดวาร์ป
นิ่งเลย เคโทษฟังผมอ่ะ เฮ้ยมันเคโทษโดนแมลงอยู่นี่หว่า
ฟาร์มเลยฟาร์มเลย
ยังไม่มี Thunder Cloud อ่ะ ต้องส่องเรื่อยๆ
ผมไปแล้ว
เฮ้ยมันเข้ามา
เดินเข้าไปนะเดินเข้าไปนะนน กูไม่มีบูทวาร์ปเอ้ยกูไม่มีอ๋อ
เรียบร้อยเลย ไอ้เหี้ยมันสาม
หลังป้อมมีหวาดหรือเปล่า
ดึงแม่นซะด้วย มีวอร์ดว่าวะตรงเนี้ย
ไม่รู้วะแต่แครี่ย่ำแย่แล้วบอกเลยเกมเนี้ย
ไม่มีเกี่ยว
ก็เลยดึงปะ
เอาบน แตกบนแตกบนแตก
The Legion have destroyed a building, damn it!
3 วิมีวาร์ปอ่ะเนาะ
ไป เฮ้ยบูดูลูกสาว ไอชอมา
นินจาหาย
ดีนาไม่ได้ว่ะแกโทษ
โดนนั่นน่ะ อาติได้ไหมอาติได้ไหม
บ้า นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
มีตัววาร์ปมีตัววาร์ปมีตัววาร์ปเลย
ไอชออยู่ล่าง
ใช่ใช่เลย
โอ้โหเหี้ยโดนตะเล็ด หัวกลวยจริงๆ
เห็นวานแล้ว
ข่วยป้อมกลางไม่ไป
ไอ้เหี้ยนึกว่าเพชรเลตตัวเดียว สี่ใบ
จามือโยน
ดูหาย
อยู่กลาง
ไอ้ที่เพชรเลตมันโคตรน่ารำคาญสั่ง ด้านล่างเลยไหม มาแล้ว
มันมีใครบิงปะ
เฮ้ย ป้อมบนกับป้อมกลาง
ไม่มี
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ไอ้หนุ่ม
กูดูฟรี
Defend your buildings, damn it! Have destroyed a Legion tower.
ตอนมันจะไล่มึงต่อปะกูดูอยู่
ตัน คู่ดาวอ่ะ ไม่งั้นช่วยได้แล้วเพื่อน
ปอนมันจะต่อ
ดักฆ่าได้บอ กว่า
Defend your buildings, damn it!
ดักฆ่าได้นะ
ใช่ใช่ใช่
ช่วยได้ปะ
ไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึง แย่เลย
แต่ตันให้ได้ถ้ามันโดดมา
ไม่มีวาร์ปนะ
สวยได้อยู่ ยิงที
I'm just getting started.
เป็นหนึ่งน้ำกรด
มันทำมึงตีช้าด้วยนะ
เออดีก็ไม่มีอะไรแล้วอันติก็ไม่มี
เมื่อกี้โดนไอ้นี่โดนไอ้แข็ง
ตายไปแล้วนะ เฮียเด้งปงแปงปงแปง
กูดูตายเองด้วยนะกูดูตายเองด้วย โอ้โหพี่สองรอบตายแอะ
ติดพิษบูดู 400ล่างเอาอีกแล้วมันอยากได้ป้อมล่างแล้วน่ะ
เอาตายแล้ว
เฮียกันเลยบิงละ
มีเห็ดในตัวด้วย
ขนลุกแล้วกู
นี่ไงเนี่ยสองกองเนี่ยเอาเลย
ตรงนั้นคือโทษแตกไปก่อน ต้องหาแยกล่างต่อก่อนวะ นินจาจะนู เฮ้ยเฮ้ย
ระวัง
บึมบัมซัมเบ้หลังบ้านเฮีย
เพื่อนใส่ให้ป้อมอ่ะใส่ให้ป้อม
ต้องมาเล่นอ่ะ
กูอยู่ใกล้ๆอยู่นะกูแวะไปได้อยู่
กดใส่ให้ป้อม
กด skill หนึ่งใส่ป้อมแล้ว
กดให้มึงวอล์ก โดนแมลงแล้วนะมึงอะ
ได้กระทาฟ้าแล้ววะ
ปกติให้ใครไว้นะให้มึงอะหมดไปเลยแล้ววะ อะไรจะใบ
เรากูได้แมนเมดปั๊บไอ้เหี้ยโดนแมลงก็ได้กดล้างหน่อย แล้วก็บิงไอ้เหี้ย
ดวงมันทาฟ้าดีว่า
มีอันติรีเฟรช กดแล้วด้วย
อ๋อที่มีอติคือกดรีเฟรช
เมื่อกี้กูก็ว่าอยู่ทำไมกูเดินไม่ได้ว่ากูโดนไอ้เหี้ยนั่นเชื่อมโซ่วะ
โอ้
ที่กูกดอันติให้มึงหายไปเลย อันติกูหายไปเลย กูวาร์ปไปล่างนะจะไปเคลียร์แตก มันดึงเชือกไว้ปะ เหมือนมันรอเพื่อนมาเนี่ยจะ
ใส่ไม่เฮียแรงจัดไอ้สัตว์
นี่ไง กูไม่รอดแล้ว กูตี ไว้ก่อน เฮียมันสวนไงเกโทมันสวน ผมไม่มีอันติให้ว่ะ เออเอาตายไปแล้วโดนโซแท็บ เฮ้ยรอดรอด ล่างบวกกันอีกแล้ว ข้างข้างข้าง
โอ้ยเหี้ยโดนตันจนเปิดมันกาดไม่ได้ไอ้เหี้ย
เฮียกับตาย
แครี่มาไง
เอ้ยเชี่ยยังอยู่นะด้วง กูดูมา
Master of Arms ยังมีคนเล่นอยู่วะเฮีย
เส้นนี้แน่เส้นนี้แน่มาละ
มันมาปะล่ะมันวิ่งยาวทางนู้นปะ ไปแยกล่างละ
เดี๋ยวไม่ได้ดูนะเมื่อกี้วูดูได้รูนอะไรไม่รู้
Defend your buildings, damn it!
ขอแยกล่างสักอันก่อนโดนมาลงแมลงโดนนั่นตาย
I'm just getting started.
มันจะเอาป้อมล่างให้ได้เลยนะ
กันแม่เลือดเหลือเยอะอยู่นะได้นะ
มันต้องมีคนวาร์ปไป ถ้ามัน5 ก็ไม่ทันนะคิดว่า
ปล่อยเลย ปล่อยเลยปล่อยเลย
ปล่อยเลย
เต่ามันไม่ได้มามันขนาดนั้นไม่ทันหรอก
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ผมรีบหาแยกล่างดีกว่า
จากกลาง มันต้องมีคนมาแน่
พอมึงต้องบิงต่อ
ใช่ เอ้าวัดหนีทำไมวะ เฮ้ยนินจานินจานินจา นินจามานินจามา
ตะเหล็ก มันกำลังกลับนะ
ระวัง
จาบิงนะกูเห็นแวบๆ
เข้าปะทะตรงนี้
วอร์ด
เลดฟาร์มอยู่
วอร์ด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 ชัดวอร์ดชัด
มาเล่นหน่อยได้ปะ
มันกำลังเดินทางนั้นเดินข้างหลังอะ
I'm just getting started.
โอ้ยอีเหี้ยมันเชื่อมกูอยู่โอ้ย หงุดหงิดมากเลย
ปลอม
ฮ่าฮ่าเด็กๆไปน้อง
เรามี impostor
อิมพอร์เตอร์
เออ ไอ้เหี้ยมันเชื่อมอยู่ไอ้สัตว์นี่ก็ขยันอันติ
ตาย
มันมีหวานแถวนี้แน่เลยเฮียมันเห็นกู
กูต้อง BKB ว่ะไอ้เหี้ย
มึงบิงก่อนเลยบิง BKB
นอน หายแล้ว มี perk ต้อง perk อีกอันนึงนะ
ไม่ยังเปิร์กเดี๋ยวว่ากัน มันแท้งเยอะไอ้เหี้ยกำลังคิดอยู่เลยว่าเอาขี้ไปเลยดีไหม เพิ่งจะพอมาได้เล่นช่วงหลังเนี่ยเอ้ยด้วงมาหลังแล้วเห็นปะ บิง มึงหลุดวอล์กยังนะ
ยัง
3 4
โคตร
ห้า
4
เยอะไอ้เหี้ย
ห้าแล้ว
รอเข้าดู
ยาเลย
กูดูเหมือนจะมาเอากู เอ้ย เอ้า
Defend your buildings, damn it!
แยกล่างทัน
I'll be here all day, baby.
สวย
Choo choo, mother.
ไปสวยครับสวยครับ
No one is going to save you.
นินจามันทำไมไม่ใช่แยก เสียงลงเลยก็
อะ
รอ
ทำไมมันไม่ใช้แยกร่างหลบอย่างนี้วะ
อ้าวแล้วทำไมตัวกูยืนนิ่ง
เฮดลูน กันเล็บยังไม่ใช้
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
มันจะใบ้แล้วอ่ะ แค่ดีนะเมื่อกี้กดแยกล่างทันกำลังคุมสเกเลตันอยู่
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
คีเปอร์เอาคีมารับผมหน่อยดิ
คีเปอร์เอาคี
A Hellborn barracks has been destroyed. A Hellborn barracks has been destroyed.
จะเล่นต่อได้เล่นต่อได้ปะ
ต่อได้นะ
ผมไม่มีมานานแล้วนะ
ดักรอได้อ๋อโอเคทบหมดเหรอ เออมันจะจับเราปะ เออต้นไม้มันรอเล่นอ่ะ กูก็มีนี่นินจามาแล้ว
อ้าว
โอ้ยไอ้เหี้ยทำไมมีกูเล่นอยู่คนเดียวไอ้สัตว์
เอาสี่ตัวเดียว
Somebody stop me!
หวยเมื่อกี้นี้ไปอันตีหนึ่งว่าจะมีคนตามเหี้ย
อ้อมล่าง ทำไมกูไม่เข้าต้นไม้กูยืนนิ่ง
ใช่ใช่มันยืนแบบอยู่
เออ
โอ้ย
โชคดี โอ้ยสวน
ไอ้เชี่ยมันเห็นได้ไงอะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
หัวแล้ว อ่ะนอนกองเนี้ย ฟาร์ม
เดินมาเหรอ
ฟาร์มเลยฟาร์มเลย
เออผมจะเอาของละ เอาของเลยเอาเอ้ยได้ฟ้าแล้วว่าเอาละไอ้สัตว์
That was one big ass monkey.
นินจาเดินทางนี้ ปลอมปะ เฮ้ย
ไม่รู้แต่โดนแรงมาก เป็นตัวจริงเหรอเนี่ย
I bet you're starting to like.
โอ้สเกลตันกูโดนตันด้วยเหรอ
ในห้อง โอ้ยเฮียนนท์
โอ้ยวิ่งเลี้ยวไม่ทันเอาสวยเพื่อน
โอ้สวยสวยเลยจังหวะนี้
แล้วขี้กูมาพอดีไง
ได้หมด
บ้า
ได้หมด
นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
ทันละ
No one is going to save you.
ตึง
ยังสู้อยู่ยังสู้อยู่
ผมยืนรับอันตีวูดูคนเดียวอะเมื่อกี้ <laughs> ไม่เผื่อใคร
เออ กี่โทษตายโอ้จะขอบัฟสกิล3มั้งหน่อย
The Legion have destroyed a Hellborn tower. A Hellborn barracks has been destroyed.
เอ้าเฮีย
A Hellborn barracks has been destroyed.
เดี๋ยวต้องวิ่ง โบต่อ อิเต็มละ
ดูดใหญ่เหรออ๋อจอเกาะ
อ่ะใบ้นะใบ้ระวังนะ
เออ นี่ไม่ลืมหมอ BKB เนี่ยเฮียต้อง BKB ชิ้นท้ายมัน
ผมว่าต้องนูก่อนวะ จริงๆนะ
หนูใช่ไหมถ้าหนูก็คือหนูแล้วไม่แบ็คเลยนะหนูก็หนูไปเลย
เออนูอ่ะนูมันกันได้ไง แต่ BKB กดทันไม่ทันก็เท่ากับไม่มี
กดไม่ทัน <laughs> หนูเออ BKB แบบโดนใบก็ไม่ได้กดนะ กลางโดน
เฮ้ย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 เย็ดแม่เอากูละ
ตายละ
โอ้ห่วย
ไกลไปว่ะ พี่โทรวิ่งมาได้ไหม
ตีมันตีผมมันตีผม
Defend your
มันตีผมไปแล้วนะกันเล็ดอ่ะ ใบไปแล้วด้วย โอ้
โอ้โดนใบสัตว์กดยักล่างไม่ออก
เรียบร้อยตรงนี้
เด็กๆไปน้อง บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
ที่เกโทตะโกนเรียกอันตีผมคิดว่าให้ผมอันตีให้
ไอ้ผม
เมื่อกี้กูปา skill โดนใครอ่ะ
บอกว่ากันเล็ดมันอันตีผม โดนในกันเล็ดแล้ว
โดน นั่นมั้ง
บ้า นี่บ้าหรือเปล่าสามแล้วเหรอ
คิดว่าแบบให้กูอันตีให้เกโทอันตีบอกกูอันตีใส่ให้เลย
ระวัง
กระเล็ดมานะกระเล็ดจะตายกระเล็ดโลอยู่เฮ้ยนินจาสวยสวยสวยเกโทสวย เต่ากูโดนชก โดนใบ เฮ้ยติดตันสวย กูดูกำลังวิ่งไปนะ
วิ่งดิ
Defend your buildings, damn it! Hellborn have destroyed a Legion tower.
โอ้โห
วิ่งไม่ถึง
กำลังไปกำลังไปเกโทกูตายก่อนแน่
โอ้ย โอ้ยใครโทร
กวนตีให้มึงแล้วบอลกูตีให้มึงแล้ว
เรียกโน้ตตันไม่พักเลย ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ตีเลย
You and I are gonna be real good friends.
ไม่เกี่ยวกับผมไม่เกี่ยวกับผมเมื่อกี้
โอ้ โห
กูตีช่วยมึงไปแล้ว
คือแบบ ไอ้เหี้ย กูก็ว่าที่ไหน
อ๋อมึงจะดูดเลือดใช่ไหมเมื่อกี้
เออไม่ตีสักทีไอ้เหี้ย คือรถตัน
นำบนไปเลย
ไม่เพเทเลสสกิลเพเทเลสไม่เกี่ยวกับผมเมื่อกี้
สกิลหนึ่งเสร็จปุ๊บ ไอ้เหี้ยอันตีสตันเลย
เอสเลมันเคาะอะไรเคาะเรื่อยๆ
ไม่เคโทสล้วนเลย
อ๋อ
โคตรหาย
ทันไหมเนี่ยบน
ไม่ได้ง้างตีเลย
ดีกวนตีให้ทันเลยสัตว์
อืม
แล้วกูทำเหี้ยอะไรกันอยู่นะกูก็วิ่งกันอยู่ข้างบน
เดี๋ยวซื้อเท้าวาร์ปแป๊บ
เอ้ยใครวะ เอ้ยกันเลดเปล่า น่าจะกันเลดนะ นินจาเหี้ยบอด
เฮ้ยนี่จ้า
โทบใบ
โหไม่ทัน
ไม่ทันวะ
มีวอร์ดนั่นเนี่ยเคโทส
ระวัง
บอด
มีตีปะล่ะต้นไม้ ต้องตีให้ผมอะ
มี กูมีอันติ
นี่ตัวปลอมต้องรอมันสวามมาปะ นี่ตัวจริงวิ่งมา
เที่ยวเที่ยวซื้อซื้อเกิดไปเลย เรียนที่วอร์ดน่ะ
ไกลไปนะเว้ย นั่นนะ
สวยเออ
ระวัง
สวยกูตีอย่างเดียวกูไม่สนสะทงสะท้อน
นินจามา
มายิงแล้วยิงแล้วยิงใครมายิงหมดตอนนี้
สวย
Look easy.
ใครมายิงหมดก็จริงไอ้ที่ กูโดนตันไม่พักอีกแยะ
Choo-choo, mother. No one is going to save you.
เป็น เหี้ยอะไรกับเชื่อมกูเนี่ย
แต่ดูดใหญ่ก็ได้แล้วเดี๋ยวผมล่อดูดใหญ่ดีวะไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่ได้กด
จบแล้วเนี่ย
ก็ยังสู้อยู่เลย
ยาว
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ไอ้เหี้ยไหนอีละ
อีละ
นินจาของใช้เฉยหรอก
ซื้อนินจาซื้อเกิดนินจาซื้อเกิด
นินจาก็เล่นไหมค่อยเก่ง
ต้นไหนวะบอล
ตัวหน้า
ไปไม่ทันมันสักทีเอาป้อมดีกว่าปะ
ปั๊ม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 โยม
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
อะไรจะเกิดนะ
A Hellborn barracks has been destroyed.
มันปักอันติไว้บูดู
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
กันเล่น มา
ดูใหญ่อยู่ได้ตีไหมเฮีย ได้ตีได้ตี โหแต่กูตีอะไรบ้างไม่รู้ตีสะท้อนนะเฮ้ยนินจาตายสวย
ไอ้เหี้ย BKB จริงๆนะเอาจริงนะ แม่งสตันคุยอะไรก็ไม่รู้ไอ้สัตว์เอ๊ะไม่
มันสตันอะไรนักหนามันสตันไม่หยุดเลยอะ
ไอ้เหี้ยสตันไม่พักเลย โดน
ไอเดีย
ไอ้ skill 3ดวงอะไร
มันดวงไปเอาดวงมาจากไหนว่าติดรัวๆเลย
มันทั้ง skill สามดวงหนึ่งวูดู ulti กันเลดไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้ และถ้าโดนไอ้เหี้ยนี่ล็อกหัวอีกนะ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
skill stun ทีมกูลงกูหมดไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้ ไอ้นนท์สายนี้แม่งก็ตีมันตีแรงอยู่นะเนี่ย
ก็กูเล่นไปแล้วกูเล่นเรวนอร์เวทไปแล้ว แล้วมึงไม่ได้มาเล่นมั้งกูเล่นกับพี่นุ กู3-4ด้วย ที่แรกจะเอาล่อกิมมอ แต่แป้งแครี่ฟินกูมีฟินกูไม่ไหว ก็เลยเอา3-4ไปโทษบัฟ นูยังไม่พอวะขายนี่ทิ้งมันได้แค่500 600เอง
หนูไม่พอรองเท้าออก BKB ต่อ
<laughs>
เดี๋ยวผมบัฟให้วิ่งเอา
อ๋อบัฟให้วิ่งอะ เฮ้ย double บนไงโทษไปลุย ของยังไม่เกิดไป double ก่อน
มันเห็นมึงนั่นแหละเลยบนอ
ดวงอยู่กลาง
เดี๋ยวขอบัฟหน่อย
เฮ้ยไม่ต้องเอาแล้วแม่ของอ่ะกู double พร้อมอาละวาด
เฮ้ยมันเร็ว
เฮ้ยมันใบ้เต่าแล้วมันใช้ใบ้แล้ว
โอ้โห ผมตันวูดูไปแล้วอ่ะ นะ
ดูมันตันดิ
สวยสวยครับ
ไอ้เหี้ย
สวย
คิดดูใหญ่ไม่ขึ้นเลย
BKB ชิ้นเดียว
โดนไหนอ่ะ
ปอนซัดเรียบปอนซัดเรียบ
ออก BKB ชิ้นเดียวอ่ะ
เออ
ควายไม่
สวย
เหี้ยหน้าเหี้ย
ได้เล่นเลยเฮีย
BKB อันเดียวพอไอ้สัส
<laughs>
แม่ง
เอาโอเคทุกคนเกมนี้ประมาณนี้ผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าผิดพลาดยังไงก็ขอไว้เกมนี้ก็ประมาณนี้ฮะต้นเกมก็แย่ๆอยู่นะเพิ่งจะมาได้แบบกลางๆเกมนี่แหละ อ่ะวันนี้ไปละบายฮะ